ทานข้าวเมื่อสักครู่นะฮะ ยังไม่ได้ ข้าวยังไม่ย่อยดีเลยนะฮะ
เต็นท์มาแล้วเต็นท์มา
ก็ได้ยินเสียงว่า ชาวบ้านนะฮะขนเต็นท์มา ลงที่ลานองค์ปู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เอ๊ะหนุ่มเสื้อเหลือง
ย่าไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มเสื้อเหลืองผู้ใหญ่ปานของเรานี่เองนะฮะก็ว่าอยู่คุ้นๆ
จ้าคุณครู
ทีมงานจาก
สอฤาษี
บ้านสรศรีนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
สอฤาษีมาแล้ว
เต็นท์มาแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน
ก็เราเดินมาซื้อๆขากล้องมาเอามาบาด
ขากล้องแล้วว่าเอามา
พี่หนัก หนักอยู่ดิพี่หนักอยู่ดิ ว่าจะยกสองอัน ขออภัย ไม่สามารถ
ได้ไหมเสือ ช่วยเขายกปวดหลัง
ได้อยู่ทีละอัน
ค้าพี่อยู่ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยามเช้านะคะตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ
อ้าว
ลงไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้ นี่นะคะ เต็นท์มาแล้วนะคะสองคันรถนะคะ วันนี้น่าจะกางเต็นท์หลายหลังเหมือนกันนะคะ คุณนะคะ หมู่บ้านสรศรี พร้อมทีมลูกบ้านนะคะ พร้อมทีมงาน เราก็อยากจะไปช่วยยกนะคะแต่ว่าไม่ได้เอาขามาเลยนะคะ
นะ นะ ส่วนท่านที่ใส่เสื้อสีเหลืองนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ชื่อผู้ใหญ่ปานนะคะ
ปู่
ผู้ใหญ่ปานน่ารักมากเลยค่ะ
ปู่บอกว่าใครช่วยยกได้หนึ่งหมื่นวิวอ๋อครับ
นะผู้ใหญ่ปานน่ารักมาก
ใครช่วยยกเป็นหนึ่งหมื่นวิว
นะคะ ช่วงนี้สุภาพสตรีเขาเก็บแรงไว้ก่อนนะคะ
แต่ถ้ายกขาก็พอไหวอยู่เด้อ
<laughs> เสือ เสือน่าจะลุยได้เนาะ
เออ
เออเพราะเสือเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษ
แต่เราก็ แต่เราก็ยกได้นะยกขาทีละขานะ
โอ้ ยกทีละขาเลยบอก
ทีละขาก็น่าจะได้
โอ
ขาเล็กขาเล็กไง้ขาเดียวเออขาเดียวอ่ะ
โอ้อะ
อ่า
โอ
ถ้าได้หนึ่งหมื่นวิวเหมือน้กัน
ย หนึ่งหมื่นมิวนะ ใครยกขา
มารวมกัน
ดาดา เดี๋ยวจะหมดแรงนะ เดี๋ยวจะเมื่อย มีงานอย่างอื่นเยอะเลย
ไม่เป็นไรค่ะสู้ไหวสู้ไหว
สู้ไหวเนาะ
โอ้ยก็อยากได้สองหมื่นวิว
<laughs>
เราก็
ได้สองหมื่นวิวอ่ะ
แข็งแรงแข็ง
อ๋อสองหมื่นวิวต้องยกแบบนี้คนเดียว
อืม
ต้องได้ต้องยกแบบนี้คนเดียวจะได้สองหมื่น
หนูทำเล็บมาเพื่อยกอย่างนี้แหละ
<laughs>
แต่ละมั้ง
ทำไมเยอะจัง
เอาสิบตัวนะแม่
ฮะ
สิบตัว
นี่นะคะ ตัว
ผมซื้อไปแปดตัวนะครับแอดไม่
อ๋อเดี๋ยวเรา ทางโน้น เดี๋ยวเราน้อยหน้าเขาไม่ได้สองหมื่นวิวน่ะ
ขานี่ ขานี่ไปไว้ฝั่งโน้นบ้างนะ
เดี๋ยวเราน้อยหน้า
รถแยกกันครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองไม่เอาลงไปตรงนี้แล้วครับ
เดี๋ยวเรายก เดี๋ยวเรายกขาดีกว่า เดี๋ยวเรายกขาดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้สองหมื่นวิว
เออเออยกขานั่นแหละจะได้ช่วยกัน
ของหนักหมดแล้วเหลือแต่ของเบาแล้ว
ยกขา โอ้ยขาคู่ยกไม่ไหว
ของหนักหมดแล้วเหลือแต่ของเบา
ขาคู่ยกไม่ไหวเด้อ
เอาเสือดันมา นี่ขาเบาๆนะยก
เพราะว่าจะไปเอาสองแม่ลูก
โอ้กล้ามกล้ามฮะกล้าม
ว่าจะไปเอาสองแม่ลูกแต่ว่าโอ๊ยไม่ได้เอาขามา
เราไม่ได้ขาตั้งกล้องมาเลย
เขาเขายกทีละสี่ขาเลยนะ
เอา
ใช่ไหมเราเอาทีละขา
เออ
ยกทีละข้าง
เราก็ยกเท่าที่เราไหว
อ๋อยกทีละสี่ เราเรายกทีละหนึ่งตัวไม่สี่เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาน้อยใจแล้ว
ครับ
แม่ลูก
ก็ ด้วยอะไรเงี้ย
นึกขึ้นได้ว่าเออ สายยางไปต่อน้ำ
ยกทีละคนละสองหมื่น
ก็เลยลงมา
สวยมากๆเลยนะครับวันนี้แปลกใจนะเนี่ยตะลึงนะครับ
ครับ
ตะลึงในความสวยพี่แอนเลยนะครับ
ยกทีละสามอันได้สามหมื่นวิว
ยกสามอันได้สามหมื่นวิว เขาไม่ได้ยิน แม่ดา
เอาได้กี่อัน
แม่ดายกหลายหลายอันเด้อได้หลายหมื่นวิวเด้อ
อย่าเลยพี่อย่าเลยอย่าลำบากเลยครับพี่
สี่หมื่นวิวเลยลูกอย่างนี้
อย่าคนคนอื่นต้องมาลำบากกับพี่เลย
ไหวไหมหนูนะไหวหรือเปล่า
หันหน้าใส่กล้องสิหันหน้าใส่กล้อง
หนูนะไหวหรือเปล่า
หันหน้า หันหน้าไปใส่กล้อง้
โอ ยดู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 
จะเยอะหลายวิว
เดี๋ยว
หันหน้าใส่
แล้ว
พูดจนแบบใจคอไม่ดีเลย
กล้องหันหน้า
พี่ชาย
เอาเถอะไอ้พวกไอ้พวก
พี่พี่ทำไมแกล้งน้องแบบนี้ ฮะ
โอ้
โอ้
ยโอ้ยใครแกล้งปุ๊เลย
เห็นว่าน้องตัวใหญ่ก็แกล้งเนาะ
ใครแกล้งปุ๊เนาะปุ๊คนสวย
พวกเรา
เฮ้ยไปเด้อเดี๋ยวหลัง
ก็เป็นกำลังใจให้สวทุกคน โอ้แป๊บเดียวนะคะ
เก่งขนาดไหนนะมือยังถือกล้อง
แรงร่วมใจกันแป๊บเดียวนะ
ใครมาไม่ทันนะคะ ใครมาช้าไม่ทันนะคะไม่ทันยกนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้กี่หลังแล้วผู้ใหญ่
ครับแปดครับพี่สิบสองหลัง
วันนี้
เต็มสิบหลัง
วันนี้ผู้ใหญ่ต้อง
สิบหลังครับ
ทั้งหมดสิบหลังมาแล้วแปด
พา พาลูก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 บ้านรับประทานอาหารด้วยนะคะ
โอ้ครับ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 
เพราะว่าวันนี้อาหารแม่ครัวจัดเต็มมากเลย
พี่ พี่แอนทำเองกับมือใช่ไหมครับ
ไม่นู่นแม่ครัวก็ยืน
โอ้ยเสือคำพี่เสือคำกลาง
ใช่ค่ะ
อะไรพี่เสือพี่เสือคำกลาง
พี่พูดอะไรนะ
นี่แอนทำเองกับมือเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูคนยืน
เดี๋ยวคำนี้เสือ
อันนี้คนทั้งหมดแล้ว
ขับผู้ใหญ่ปาน
เหลืออีกสองหลัง ไปเอาอีกสองหลังแล้วนะ
โอ้ ผู้ใหญ่ก็ช่างพูดเนาะ
เดี๋ยวงานไม่
คนทำแล้วไม่ยอมพูดเลยเนี่ย
ใช่ยังไม่เสร็จเขายังไม่กิน
ทั้งหมดสิบหลังมาแล้วแป๊ะ
อุ้ยทั้งหมดสิบหลัง
โอ้ย
ยังไม่มาน้ำแข็งยังไม่มา
โอ้ย
อ่าไม่เป็นไรค่ะรอค่ะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเลี้ยงน้ำทีมงานที่มาช่วยเนาะ
มันหนักนะ เอฟ ซี ทำไม YouTube ต้องยกทีละอันนะฮะนี่ มันหนักมันเป็นเหล็กที่แบบหนักมากเนาะไม่งั้นมันรองรับ
ดูเมื่อกี้หนูสี่อันยังเดินไม่ได้เลย
อ่า เต็นท์ไม่อยู่เนาะนะครับ
โอ้
เดี๋ยวจะหาว่าทำไม YouTube ยกทีละอันอ่านะฮะ
เอาก็มันเป็นเหล็กไง
มันเหล็กมันเป็นเหล็กหนัก
เป็นเหล็ก
กับข้าวน้ำก็มีนะคะ
ยังไม่จบ อ้าวสองสองเนี่ยสองสองเพิ่งออกไปเนี่ย เออ อ่ะเดี๋ยวไปนะดูซุ้มหัวใจของเราก่อน ยังไม่ได้ถ่ายให้เห็นจะๆเลยวันนี้
หนูไม่ยอมแพ้พี่แน่
เออ อ่ะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลุยต่อแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเหลืออีกฝั่งหนึ่งของฝั่งโน้นนะครับ
นางปุ้มยังนางปุ้มไปซื้ออันนั้นอยู่ โอ้ ตะลึง ตะลึง
เป็นยังไง
โอ้ ตะลึงมากเลยนี่ใครทำนี่ โอ
คนหน้าตาดี
้ เอสเอ็นก็ติดต่อไว้ด้วยนะเนี่ย
แอนเขาติดต่อไว้บอกว่างานแต่งเขาจะให้เราสองคนไปจัดนะฮะ อ่ากำหนดงานแต่งของแอนก็วันที่สามสิบกุมภานะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูฝั่งนี้ที่เราทำเมื่อคืนตอน
<laughs> โอเคคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ตอนกลางคืนนะคะ